โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา
ก็ไปร่างไปแก้ไขเพื่อชนชั้นนั้น ถ้าหากว่าเป็นสสแล้ว ก็เอาใจใส่ก็ดูแลพี่และน้อง พี่น้องกันชื่อไว้ครับ แต่ถ้าหากว่า ผลงานชิ้นไหนถนนเส้นไหน โอกาสที่จะได้เป็นรัฐมนตรี โอกาสที่จะได้เป็นนักการเมืองน้ำดี ที่ตอบแทนคุณพี่น้อง ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องใส่ปุ๋ย ตาพุทธไทย พวกเขาที่สร้างทางน้ำเขาให้เขาหน้า ให้พี่น้องชาวไร่ชาวนา ได้เห็นไทยได้ไถนาปีละ3 เถื่อ ได้เห็นความเจ็บปวดรวดร้าวของบรรดาพี่น้อง เขาที่เขาไปผลักดันเหตุโครงการที่ลงจำนำนั่นคือความหมายของคำว่าการจำนำแต่คำว่าการประกันนอนอยู่บ้านเฉยๆมาเมื่อนี้มาขอกราบมาขอวัด มาขอคะแนนเมตตาสงสารพี่น้องป้องไป บ้านบุษราคำ ซึ่งเป็นร้านค้าที่มีความใจดีสินค้ากันดีมันก็สิไปเลือกปัญญาเบอร์16กันครับ เขตก16บัญชีเดือก16แทงทั้งติงแทงทั้งตูดพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอน ว้าวแล้วทำ กล้าทำให้คนไทยทั้งประเทศ
ครับขอบคุณครับพี่น้องที่เคารพครับ ต่อไปผมก็จะขอ พาพี่พาน้องของผมครับคาราวานคนจน ไปพบปะกับพี่น้องได้นำพ้องอีกหลายๆหมู่บ้านครับ เมื่อนี้ ต้องขอขอบคุณทางพี่น้อง ชาวตลาดหนองกุงนะครับที่ให้ความเมตตาสงสารผมที่จะเลือกผม ในวันที่3 กรกฎาคมนี้ครับไปเป็นสสของบ้านเฮา ดังนั้นก็อย่าลืมครับ เอาคนบ้านเจ้าของครับ ลูกน้ำพองคนน้ำพองนี่แหละครับมีคนเดียวครับ ที่ลงสมัครในเขตนี้ครับพี่น้องครับขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายครับที่ให้การสนับสนุนครับขอบคุณครับ
ชนมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากลงพื้นที่ผ่านโค้งแรกไปแล้วนะครับ
สำหรับ พรรคภูมิใจไทยเราได้มีการนำเสนอในเกี่ยวกับนโยบาย สำคัญของพรรคนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเรานำเสนอไปแล้วได้รับ การตอบรับที่ดีมากเนื่องจากว่า ในเรื่องของนโยบายนั้นของเราท่าน ได้ดูมาตั้งแต่1 ถึง 8นโยบาย จะเป็นนโยบายที่ไม่มีการ เพิ่มหนี้ให้กับพี่น้องประชาชน และสามารถเกิดการเปรียบเทียบได้ว่า สำหรับนโยบายของ พรรคอื่นๆนั้น ส่วนมากจะเป็นการเพิ่มหนี้ให้กับพี่น้องประชาชน แต่สำหรับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนั้น จะเป็นการ ลดหนี้และจะไม่มีหนี้นะครับ ส่วนมาก ที่เรารณรงค์ไปนั้นเราจะนำเรื่องผลงาน ต่างๆที่ทางพรรคภูมิใจได้นำเสนอ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความจริงว่า ตั้งแต่เราเป็นรัฐบาลมาบริหารประเทศมานั้น เราได้สร้างผลงานต่างๆให้กับ พี่น้อง ประชาชนนี้ เป็นจำนวนมากนะครับ อย่างกรณีในเรื่องของค่าตอบแทนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุได้รับค่าตอบแทน 100% และในเรื่องของการที่เรา ให้ค่าตอบแทนของอสมนะครับ เมื่อเราลงพื้นที่แล้วเราจะ ประชาชนได้รับทราบในสิ่งเหล่านี้ นะครับ
ซึ่งแม้ว่าขั้วสองขั้วนี่ จะขั้วไหนได้ก็ต้องเป็นพรรคร่วมอยู่ดีใช่ไหมครับ
คือเราได้นำเสนอเมื่อเราก็หวังที่เป็นพรรคที่จะได้อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จะเป็นแค่พรรคร่วม เรา พรรคเรามีความพร้อมในการที่ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเรานำเสนอใน เรื่องของนโยบายของพรรคนั้น เป็นที่ถูกตาต้องใจของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ส่วนในเรื่องที่จะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลนั้น เราก็พยายามที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจในเรื่องของนโยบายของเรา และในขณะที่ เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 16 ตรงกับเรื่อง เบอร์ของพรรค ซึ่งเราได้มีนโยบายออกมาให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ เห็นก็คือการล้างหนี้กองทุนหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อตัวนี้ได้ประกาศไปแล้วปรากฏได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ เพราะว่าขณะนี้กองทุนหมู่บ้านนั้น เป็นกองทุน บางบ้านเราไปนั้นจะเห็นนะครับว่าไม่ใช่กองทุนมันเป็นกองหนี้แล้วครับตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะล้างหนี้กองทุนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือเป็นหมู่บ้าน และหลังจากรัฐบาล มีงบประมาณก็จะนำเข้ามาเพิ่มเติมให้ ส่วนที่จะมีการแก้ไขปัญหากันยังไง ก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ